สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเตาดินไร้ควัน วันนี้ผมขออัพคลิปอ่าเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ก็คือไม่ได้ตัดต่อ พอดีมีภารกิจเยอะเหลือเกินช่วงใกล้ปีใหม่เนาะ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ในการ อันนี้เป็นไม้เก่านะ ไม้ที่มีความชื้นต่ำแล้วก็ เก่ามากๆนะครับ ค่อนข้างผุด้วยนะครับ ในกรณีที่เราเอาไปเผาถ่านเนี่ยมันจะเป็น <coughs> ยุ่ยๆซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าในในลักษณะของถ่านเนี่ยมันก็ยังให้ความร้อนได้นะครับ ก็คือเอาไป ก่อไฟอะไรเนี่ยนะครับ ในการทำอาหารหรือ ทำอะไรที่ให้ความร้อนแล้วกันนะครับ อ่ามันสามารถทำเป็น คาร์บอนได้เหมือนกันนะครับ แต่ในกรณีปัญหาหลักของชนเผาถ่านคือ อ่าผมบอกก่อนนะ ไม้แห้งเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเผาแล้วมีปัญหานะครับ ไม้แห้งมากๆยิ่งยิ่งไม้ที่เป็นรากไม้นะครับ ที่ว่าผ่านมาหลายๆปี อันนี้คือเตาล่าสุดนะครับ เตาล่าสุดที่ ที่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมแชร์นิดนึง เห็นไหม อันนี้เป็นท่อนไม้ จริงๆถ้าตัดตัดภาพมันก็ดีเนาะจะได้เห็นว่ามันเป็นท่อนขนาดไหนนะ อ่าอันนี้คือเนี่ยที่เขาเรียกส้นถ่านนะครับ ก็คือไม้มันไหม้ไปหมด แต่ในการที่เราเอาฟืน ท่อนใหญ่ๆใส่กับเผากับไม้เล็กๆอย่างเงี้ย เหมือนผมเอากะลาใส่ด้วยเนี่ย แต่ก็ข้อดีของกะลาคือมันไม่ใช่ไม้เนื้อเนื้ออ่อนนะกะลาเขาเป็น <coughs> ไม้เนื้อแข็งนะครับ เพียงแต่มันบางเฉยๆแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ในกรณีแบบเนี้ยนะครับ ผมเอาไอ้สองท่อนนี้ ถ่ายรูปไปแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ได้แปะไงผมจะอัพเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะเดี๋ยวจะตัดแปะให้ดูนะครับ ก็คือท่อนไม้ตอนเนี้ยไอ้สองท่อนเนี้ยมันผมมาวางล่างนะ แล้วผมก็จุดด้านบนแหละนะครับ <coughs> อ่า ไอ้เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ทำที่ว่าการไหลของความร้อนการถ่ายเทความร้อนการพาความร้อนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับหมายถึงว่าเราถ้าเราจุดด้านบน <coughs> ใครเคยเรียนเทอร์โมไดนามิกคุณศาสตร์ของไหล Energy Balance อะไรเงี้ยก็ลอง หาดูนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนไม่ได้ มีมีความรู้เรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำเป็นภาพให้ดูนะครับ อธิบายง่ายๆนี่แหละนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วข้อดีมันคืออะไรข้อดีคือเรื่องขี้เถ้านะครับขี้เถ้ามันจะน้อยมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราเอาไม้ใหญ่ใส่กับเนี่ยอย่างกะลาเงี้ยอย่างไม้เล็กๆเงี้ย ปัญหามีแน่นอนก็คือขี้เถ้ามันจะเริ่มเยอะขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลืมถ่ายไม่ดู และอีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวผมให้ดู ผมไม่ได้นำเสนอที <laughs> เพื่อนๆเคยเห็น เห็นแต่ในรูปแบบของเตาซูเปอร์ซันเนาะ อ่านี่ครับ เห็นได้นี่ไหมครับ อันนี้คือกาบมะพร้าวนะ อ่ากาบมะพร้าวที่ที่ผมทำผมเอาใส่เข้าไปข้างในเนี่ยคือผมอยากจะถ่ายรูปให้ดูคู่กันว่าในกรณีเนี่ยอย่างที่มันเป็นปุยมะพร้าวอย่างเงี้ยนะครับ อ่าผมถามก่อนว่าถ้าเป็นการหลักของไพโรไลซิสก็คือไม่ให้ออกซิเจนเข้าไปด้านในคือไม่มีการสันดาปข้างในว่างั้นเถอะมันเป็นการเขาเรียกอะไรล่ะ จะเรียกอะไรดี ให้ความร้อนโดย แผ่รังสีความร้อนและพาความร้อนเข้าไปผ่านผ่านวัสดุอีกชิ้นหนึ่งก็คือผ่านโลหะนะครับ ไปถึงฟืนเราอ่ะมันไม่ใช่ว่าให้เปลวไฟลนไปเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่ในกรณีของเตาดินเราก็ทำได้นะครับ มันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะนี่เห็นไหม เอ้า ก็ผมก็อ่ะก็ลองดูเนี่ยมันมันไม่เห็นแตกต่างเลยไม่แตกต่างกับไอเตาซูเปอร์ซันนะแต่ข้อแย้งผมก็คือว่าที่ทำทำเตาซูเปอร์ซันกับเตาแบบเนี้ย แล้วถ้าเราทำขายเนี่ยเตาซูเปอร์ซันคุณจะต้องโอ้มันเหนื่อยนะ <laughs> และอย่างหนึ่งโลหะผมว่ามันเรื่อง maintenance มันมีมันมันเรื่อง maintenance สูงนะครับ แล้วบอกก่อนว่าแล้วอันเนี้ยมันเราไม่ต้องมานั่งเฝ้านอนเฝ้ามันนะครับแล้วมัน control ง่ายกว่านะครับอันนี้อันนี้คือไอเดียผมที่ผมจะต้องทำอ่าเป็นโรงงานเนี่ยเป็นเตาเตาดินนะครับเตาเตาดินเตาอิฐอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ อ่าบำบัดความร้อนไอ้บำบัดควันแค่นั้นเองจบแล้วนะครับ เป็นอุตสาหกรรมขนาดย่อมได้แล้วนะ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนี่นี่อันนี้เห็นไหมเห็นมันจะเป็นสีรุ้งๆไหมครับ นั่นแหละวัสดุทุกทุกชนิดที่เป็นเซลลูโลสนะครับที่ประกอบเป็นเนื้อเนื้อเซลลูโลสเนี่ยก็คือ อ่า ซี สิบสอง เอช อะไรนะจำ <laughs> ผมจำไม่ได้ อ่า ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก char น่ะที่ที่เหมือนจะพอเป็นจะพอเป็นพอเป็น charcoal ปุ๊บมันจะเป็นถ่านเนาะถ้า char เฉยนี่เป็น คล้ายๆกำลังจะเป็นอ่ะเออเขาเรียก char นะอ่า ซี สิบสอง เอช อะไรเนี่ย สารประกอบ C อ่า คาร์บอนกับไฮโดรเจนนี่แหละนะครับ อ่าไฮโดรเจนแล้วมีออกซิเจน กี่อะตอมไม่รู้จำไม่ได้ละเดี๋ยวผมไป search ให้นะไปหาให้ลืม อ่าทีนี้ข้อแตกต่างก็คือเราก็เวลาที่เราเผาเนี่ยเราแยกจำแยกไม้เลยก็ดีอย่างอันเนี้ยผมก็คือจะจะใช้ไม้อย่างเงี้ย อ่าให้มัน ค่อนข้างแน่นแล้วก็เอากะลาสักนิดนึงนะครับ อ่ามันก็จะ work กว่านะครับแล้วอย่างหนึ่งส้นถ่านเนี่ยที่เรื่องไม่ไม่ใช่ว่า มันเกิดส้นถ่านนะผมคือผมรู้ละอ่าเพราะว่าดูจาก cycle time มันเพิ่มมาเกือบสี่ สาม สี่ชั่วโมงเงี้ย กับเราเสียเวลา เป็นอย่างนี้แล้วทำให้กะลาเราเนี่ยมันเป็นขี้เถ้าเงี้ยอ่าเราก็จัดการทีนี้ก็ทำไงอ่ะก็ปิดเลยไม่เป็นไรแล้วก็ไอ้ส่วนที่มันเป็นถ่านก็มันก็เป็น ถ่านดีด้วยเนี่ยอ่า มันวับเหมือนกันนะครับ แต่มันเป็นแค่รอบนอกไงข้างในมันยังไม่สุกนะครับ แล้วถ้าในความเป็นไปได้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนนะว่าทำเตาแบบเนี้ยนะครับใช้ถังของถัง ถังที่ปลูกต้นไม้ถังส้วมเนี่ยทำอ่าเราเริ่มจากแรกๆเนี่ย เบสิกก่อนเนี่ยก็คือ คุณก็หั่นไม้ดิหั่นไม้ให้มันเป็นอ่าท่อนอ่าเอาสักเท่าถังนี่ก็พอนะไม่ต้องใหญ่มาก ถ้าใหญ่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับขนาดไงเพราะว่าขนาดปริมาตรเนี่ยมันก็มีผลนะครับ ฉะนั้นเอ่อ ก็คือฝากไว้ก็คือแล้วก็อย่างหนึ่งคือ ชนิดชนิดไม้เนี่ยไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าให้ให้ให้ไม้ที่เข้าเตาเนี่ยอ่า อ่ามันค่อนข้างเนี่ยไม่ใหญ่มากก็ได้ถ้าถ้าทำได้นะแต่ว่าถ้าไม้ใส่ทั้งดุนอย่างนี้ก็ใส่แต่ไม้ใหญ่เลยมันก็สุกแต่นานหน่อยนะ อาจจะถ้าใส่อ่า ท่อนขนาดนี้เนาะท่อนเนี่ยขนาดใหญ่กว่าถังอีกเนาะเนี่ย มันจะถ้าถังปริมาตรเนี้ยเจ็ดสิบเจ็ดอ่า diameter เจ็ดสิบเจ็ดเซนสูง หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคำนวณออกมาปริมาตรผมไม่ได้คำนวณสักทีนะ อ่ามันจะได้ ใช้เวลาประมาณผมเคย test ครั้งหนึ่งตอนนั้นเกือบสองวันนะครับเกือบสี่สิบแปดชั่วโมง เสร็จ อ่า แต่ถ้าเกิดเราหั่นเนี่ยมันจะแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าพื้นที่ในการสัมผัสความร้อนมันเยอะกว่าไงนะครับ ที่ว่าหั่นเป็นท่อนเป็นอะไรเนี่ย ครับ มันก็เหมือนถังถังไอเตาซูเปอร์ซันนั่นแหละ ถังสองร้อยลิตรเนี่ยถ้าคุณไม่หั่นคุณจะใส่ไงนะครับ เหมือนกันนะครับมีไม่มีมีความแตกต่างเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเตาใหญ่เนี่ยอย่างเงี้ยสมมติว่าสองเมตรเงี้ยสบายนะครับคุณจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ใส่ความยาวเท่าไหร่ก็ได้อย่างเงี้ย อ่าผมก็ถ้าในในทำทำอุตสาหกรรมหมายถึงว่าทำขายจริงๆน่ะเออเปิดโรงงานจริงอ่ะเราก็ต้องต่ำสุดอ่ะผมว่าสองเมตรเนี่ยต่ำสุดละนะ แต่เตางี้ก็คือจะทำกันแบบบ้านๆอย่างเงี้ยเออ มีสักสามเตาทำไว้ขายแต่บอกก่อนนะสามเตาเนี้ยถ้ามีสามใบเนี่ยคุณ ถ้าคุณทำคนเดียวเนี่ยวันหนึ่งคุณได้เป็นพันนะ อ่า เดี๋ยวผมคิดให้ดูนะครับว่าคิดยังไงนะครับถ้าคนไหนคิดเป็นก็แชร์เพื่อนเลยก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้ยาก <laughs> แค่เอาถาดมาแล้วก็แพ็คใส่ถุงแล้วก็ขายยิ่งถ้าใคร เพิ่มมูลค่าได้มันก็ดี ในการที่ทำเรื่อง เอางี้ผมพูดเรื่องธุรกิจหน่อยเนาะทำ business เนี่ยนะครับถ้าคุณขายถ่านได้โลละ ที่ขายตามบ้านเนี่ยได้โลละเก้าบาทเงี้ย แล้วคุณสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าของถ่านคุณได้นะครับอืม อันนี้เนื้อมะพร้าวเนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นถ่านนะครับ อ่าเพิ่มมูลค่าได้ อ่าสมมุติว่าคุณทำเป็นแพ็คของคุณแล้วคุณเสนอราคาแล้วผ่านตรงไหนตรงไหนทำการตลาดอย่างเงี้ยเป็นชุมชนก็ได้อย่างเงี้ยคุณขายได้ อ่าถุงละสิบสองบาทเงี้ยเออกลับไปขายธรรมดาได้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 เก้าบาทสิบบาทเนี่ยเอออันนั้นก็เขาถือว่าคุณอัปเกรดแล้ว แต่ไม่ใช่ลดสู้กันนะผมบอกก่อน ถ้าเราไม่ทำเป็นกลุ่มก้อนหมายถึงว่าไม่ไม่ไม่ทำเป็นวิสาหกิจชุมชนไม่อะไรเงี้ยผมเห็นตลาดล่างเนี่ยไม่ใช่อะไรฮะเพราะว่าผมก็เคยทำเนาะ ลดสู้กันเลยนะอย่างผมขายร้อยเจ็ดสิบบาทไอ้กระสอบสาม สามสิบกิโลของอาหารสัตว์อ่ะพอแพ็คเดี๋ยวผมผมเคยเอาให้ดูแล้วนะไอ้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 กระสอบถ่านอ่ะ อ่าผมขายหน้าหน้าทางเลยเนี่ยคือได้ร้อยเจ็ดสิบ มีเพื่อนบางคนเนี่ยที่เผาถ่านเนี่ยมาใส่หมวก อ่าอีโม่งมาเลยนะ เออใส่หมวกคลุมหน้ามาเลยหัวผมเห็นไง เออมาเสนอขายลูกค้าผมหน้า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 ไอ้ที่นาที่ผมเผาน่ะ เขาขายร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นผิดหลักนะครับถ้าในเรื่องการตลาดเรื่องอ่า business คุณทำแบบนี้คุณตายตายกันหมดแหละนะ เออ เขาเออถ้าผมไม่เถียงนะถ้ามาบอกว่าเออผมผมก็มีพอมีนะผมร้อยแปดสิบเงี้ยเออผมไม่ได้ขายร้อยเจ็ดสิบหรอกอะไรเงี้ยอ่าเพิ่มมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันอันนั้นไม่เป็นไร นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหมาดัมสู้กันนี่ตายผมบอกให้คนผลิตตายหมดแหละถ้าดัมสู้กันนะ อ่ายกเว้นถ้าคุณเหลือสต็อกมากๆสมมติว่าคุณมีถ่านเกิน อ่าเป็นห้าสิบหกสิบตันเงี้ยแล้วคุณจะต้องไปปล่อยจำนวนนะมันมันขึ้นกับอยู่ปริมาณด้วยไงนะครับ อันนี้ไปศึกษาได้นะครับ search ใน Google ก็มีเยอะแยะหลักการตลาดนะครับ แต่ถ้ายังไงเนี่ยผมเดี๋ยวผมจะแชร์อีกสักคลิปสักคลิปเนาะ เออรับปากหลายคลิปแล้วเนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ฟืนดูเล็กๆเนี่ยเป็นถ่านโคตรดีเนี่ยแข็งมากเลยนะครับเนี่ย เนี่ยแข็งปกเลยนะเนี่ยแก๊งแก๊งเลยนะเนี่ยเหมือนเหล็กอะ <laughs> เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม้ไม่ได้แข็งนะครับไม้ไม่ใช่เนื้อแข็งนะเออแต่เราควบคุมอุณหภูมิมันได้นะมันก็จะออกมาค่อนข้างดี สิบเอ็ดนาทีแล้วโอ้เพื่อนๆอ่ายังไงเนี่ยผมก็ฝากหน่อยนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์เพื่อนๆก็ได้นะครับในกรณีที่คุณยังตัดสินใจ ไม่ได้ว่าจะติดตามดีไม่ดีเนี่ยผมก็มานานแล้วนะผมจะอ่าแปดเดือนเก้าเดือนแล้วถูกไหมให้ช่องผมผ่านสักทีเลยขอขอขอความกรุณานะครับของเพื่อนๆนะครับ เออแล้วก็กด ความคิดเห็นคอมเมนต์อะไรกันก็ได้ครับเออแต่อย่ามาดราม่านะดราม่าในช่องผม อ่าเราเอาเรื่องอื่นดีกว่านะครับไม่เอาไม่สร้างคอนเทนต์เหมือนเหมือนช่องทั่วไปนะครับคอนเทนต์ที่ว่าเรื่องดราม่ากันแล้วมันเอาคนมาดูเยอะๆเอออันนั้นก็เรื่องของเขานะ เราก็ทำเรื่องของเราโอเคคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ